สึกได้ถึงความโศกเศร้าที่แผ่ออกมาอย่างรุนแรง อากาศรอบตัวผมเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนผมรู้สึกเหมือนกำลังจะแข็งตาย มันเป็นความรู้สึกของการได้เผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมานที่บริสุทธิ์ และไร้ที่สิ้นสุด พรึบ จู่ๆไฟก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง ร่างของผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง สติแตกโดยสมบูรณ์ ผมไม่สนใจอะไรอีกต่อไป ผมคลานออกจากใต้โต๊ะ วิ่งไปที่ประตูซึ่งตอนนี้กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้ว ผมผลักมันออกแล้ววิ่งหนีออกจากตึกไปท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำ วิ่งไปโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ผมไม่ได้กลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมโทรไปหาหัวหน้า อ้างว่ามีเหตุฉุกเฉินด่วนที่บ้าน แล้วฝากเพื่อนสนิทเข้าไปเก็บของที่โต๊ะให้ จากนั้นผมก็ส่งอีเมลฉบับหนึ่งถึงฝ่ายบุคคล หัวข้ออีเมลมีเพียงประโยคสั้นๆว่า งานนี้ผมขอลาออก ผมไม่รู้และไม่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นหลังจากที่ผมจากมา แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้นได้ทิ้งแผลเป็นไว้ในใจผมตลอดไป มันทำให้ผมตระหนักว่าความน่ากลัวที่แท้จริงในที่ทำงาน อาจไม่ใช่แค่ความกดดันจากงานหรือเพื่อนร่วมงาน แต่เป็นพลังงานด้านลบ และความทุกข์ทรมานที่สะสมอยู่ในสถานที่นั้นๆ จนก่อเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ผมอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ครั้งต่อไปที่คุณต้องอยู่ทำงานดึกๆในออฟฟิศที่เงียบสงัด ลองฟังให้ดีนะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้